นี่
ทำอะไร
ยาว
ทำอะไรอย่างนั้นอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรครับ
ช่างฉลามงู
งูสลามงูซื้อมาจากไหนนะ
จากตลาด
โอ้โห
จากมาร์เก็ตวังเยี่ยมนะ
นั่นเขาเรียกว่าการทำอะไรอ่ะรู้ไหม
อืม
พอเราสัมผัสมันมันรู้สึกยังไงครับ
อืมมันก็ เหนียวเหนียว
อืมกิน
ยืดยืด
กินได้ไหม
กินได้
มันมีพิษใช่ไหม
ใช่
กินแล้วเป็นยังไง
อืม ตายเลย
อืม
มีพิษร้ายแรงด้วย
อืม
อืม
เขาเรียกว่าสลามเหรอ มันมีอะไรอยู่ข้างในบ้างอ่ะนั่นน่ะ
ใช่ อุ้ยแวววาวอ่ะ
เหรอ
กากเพชรกากเพชร
อ๋อ
นี่
ครับ
วายยืดจัง
ไม่มีใครมารับที่พี่เต้ย
เวลาเล่นแล้วมันรู้สึกเป็นยังไงอะครับ
อืมเหนียวเหนียวหนึบหนึบ
อืม หนึบหนึบ
หนึบหนึบเหนียวเหนียว
เราสามารถปั้นมันได้ไหมครับ
อืมอืมอืมมันได้
ปั้นเป็นอะไรอะลูก
ก็ ทำเป็นอัน ทำเป็นอะไรก็ได้ที่เราจะอยากได้
อืม อืม อืมอย่างเช่น
เป็นรูปน้องอะตอมได้ไหม
อืม ไม่ได้อะนะถ้าจะไม่เป็นนะคนอ่ะ
อืม
อันใดของเล่นมาดานนะ นุ่มมันจะได้ไหม
จะทำจะทำสลามงู
บัดดุนดุนไอ้ก็บัดบิวนี่วะ เนี่ยมู่กัน
ลามงู
ก้าวเดียวนี่
อุ้ยงูงูยาว งูยาวยักษ์
อืมโอ้นี่มัน งูอะไรเลยเนาะตัวใหญ่ใหญ่มากอ่ะ
งูยักษ์
เขาเรียกอะไรนะ
นี่งูยาวยักษ์
งูอะไรเลยนะที่ว่าตัวตัวมันใหญ่มากอ่ะ
นี่คืองูยาว
อืมงูบงหลาหรือเปล่า
นี่ งูยาวกว่างูตัวนี้มันยาวกว่างูบงหลาแค่อีก
อืม งูอะไรอ่ะงู
งูยักษ์แต่ว่ามันยาวนะ
งูยักษ์ไททันเหรอ
ใช่
ไททันอะไรเนี่ยนะ
ไททันบูอา
โอ้ใช่ใช่ใช่ แล้วอนาคอนด้าล่ะรู้จักอนาคอนด้าหรือเปล่า
เอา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 มาให้ หมดก่อน
อืม
แล้วก็เก็บแหละ ตัวสาวก็เก็บเอง
อืม
ก็ช่วยเก็บหน่อยได้ไหมมัน ไม่เอาหน่อยได้ไหม
น่าเดี๋ยวก็ช่วยเก็บเล่นเสร็จนะ
ฮะ
ใช่
อุ้ย อ๋อ
ว้าว
ดูนี่ นี่
อุ้ยเราทำเป็นชิ้นได้เลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
เดี๋ยวเราจะทำให้ดู
นี่ถ้าองศาดังใน YouTube จะทำยังไงเนี่ยพ่อ พ่อคงจะต้องรับคิวยาวเลยพ่อต้องลาออกแน่เลยอ่ะ
ว้าว
ลาออกเลยใช่ไหม โอ้โห อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ
ชื่อช่องอะไรนี่
ช่ององศา CHANNEl ไอ้ยา ไหนกดไลค์ยังไง
อืม
กดไลค์ยังไง
อืมอืม
โอ้โห
อุ้ยยังก็จะทำ
โอ้โหมันยืดได้อย่างนั้นเลยเหรอ มันคือน้ำลายหมาบ้าหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มันสลาม
สลามา มาจากไหน
ก็ทำจาก อุปกรณ์ทำกินน้ำมันไง
แล้วมันสนุกไหมนั่นน่ะ
สนุกมากอุ้ย
ย้ายออกนอกย้ายออกนอกนี้นะ
ว้าว
โอ้โห
ยาวจัง
มันคือน้ำลายไซเรนเฮด
ว้าย
ใช่ไหม
นี่คือ
มันคืออะไร
มันก็คือเส้น มันก็คือเส้นก๋วยเตี๋ยวยาว
เหรอ ว้าวมันสุดยอดไปเลยนะเนี่ย
ยาวเหยียด ก็ใช่
มันมีสีอะไรบ้างเนี่ยสีเขียวด้วยเหรอ
ใช่
โอ้โห
สาซื้อมาสองทีไง ก็มันหมดพอดีที่บ้านสา
สนุกหรือเปล่าเนี่ยสนุกไหม
โอ้ยสนุกมาก
อือหือ
อืม อ้วก
วันนี้เราก็โปรกันแค่นี้ก่อนไหม
อ้วก
โอเคนี้ก่อนนะ บ๊ายบายก่อนนะบ๊ายบาย
เฮ้ย
ลาท่านผู้ชมก่อนดิลูกเร็วบ๊ายบาย อุ้ยทำอะไรฮะโรตี โรตีโอ้ย ใช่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  สุดยอดไปเลยเนี่ย เดี๋ยวเรามีสีเขียวอีกอันหนึ่งใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่ใช่
สีเขียวเอาไปเล่นอันอื่น
โอเคโอเค
สีเขียวเอาไปเล่นวันอื่น
โอเค
แต่ว่าวันนู้นจะไม่เล่นนะวันนู้นจะจะไปโรงเรียนแล้ว
อืม โอ้ใช่ใช่เอาไปเล่นที่โรงเรียนได้ไหม
ไม่ได้กูไม่เล่นของเล่น
เหรอ โรงเรียนโรงเรียนอะไรแล้วนะ
อืม
โรงเรียนอะไรแล้วนะ
รัตนะ
อืม โอเคสวยมากครับ
อืมอืม
ไหนลองปั้นเป็นไซเรนเฮดดูหน่อยดิ
อืมตัวแต่บ้านมาเป็นเลยบ้านเป็นแต่งู
<laughs> โอเคจบไปด้วยงูนะ
แต่จะ แต่จะทำเชลที่หัวงู
อือหือ